สาขาวิศวโยธาของมรังสิตนางเอกผู้พี่ของพระเอกศรราม กราบภาวะรับใจกับพี่น้อง ด้านหน้าเวที พร้อมด้วย นางเอกน้องพลอยพรทิพย์ คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดหนองจับเต่า พี่น้องชาวอำเภอสัตหีบครับ พี่น้องชาวจังหวัดชล พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับพี่น้องมากมายสำหรับฉากนี้ ศิลปินเรายังออกกันไม่หมดนะครับพี่น้อง เอ้ย
เจ้า กุสุมา มน มอง เหมือนขาดพี่น้อง ยึดเหนี่ยว ยังไร้คู่ อยู่คนเดียว ไม่มีใครเที่ยวทางใคร ต้องใช้ชีวิต ไปวันวัน อยู่ ในหมู่บ้านชนบท ถึงยากไร้ ไม่มีรถ ไม่ทำตัวหมดความหมาย ฉันเปรียบดอกไม้ ไร้พมร รีบกินเกสร สดสวย ใครได้ดมดมหอมอีกด้วย สีสันก็สวย สดใส ฉันรักนวลสงวนงามไม่ยอมให้ทำ เพราะชาย
ฉันเป็นสาว บ้านนอก ก็เปรียบเหมือนดอกไม้ งามไม่เคยทำตัวให้ ตามไม่ใช่คนงามลืมง่าย แม่สบาย แก้มขาว ยังไม่มีเจ้า หัวใจ
ชีวิตของกุสุมา กุสุมาน่ะเกิดมาสิ้นพ่อขาดแม่
จ้า
แต่ก็ยังโชคดี
ทำไมจ้า
ที่มีพี่ๆน่ะอยู่เป็นเพื่อนกุสุมา
แหม
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆแต่มีอะไรก็ช่วยเหลือกันเหมือนกับเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมาเลย
กุสุมา
จ้ากุสุมาเนี่ยมีอะไรเนี่ยบอกพวกพี่ได้เลยนะพวกพี่เนี่ยจะช่วยทุกอย่างเลยจ้า
ใช่ ใช่แล้วจ้ากุสุมามีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้เนี่ยก็ช่วยกันไปใช่ไหมจ้าพี่
ขอบคุณนะคะ
ใช่
ขอบคุณคุณแม่นะคะจากระยองนะคะ
ใช่สิ กุสุมาก็เหลือแค่นี้แล้วแล้วก็อยู่กับกุสุมาเหมือนพี่เหมือนน้องนี่แหละ
ใช่เนี่ยแล้วเรามีหน้าที่นะเป็นแม่ค้าแล้วก็ต้องช่วยกุสุมาขายของรู้หรือเปล่า
ใช
จ้า
่
คนเรานะ่ะมันเลือกเกิดกันไม่ได้
ใช่จ้า
เราเกิดมาเป็นคนยากคนจนแต่เราก็เลือกที่จะใช้ชีวิตได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ได้เวลาแล้วนะสบายไปตั้งร้านรอพี่ก็แล้วกัน
จ้ากุสุมา ได้เลยจ้ะพี่
ส่วนพี่น่ะ จะรีบไปเก็บผักบุ้ง
จ้า
ไปเก็บผักแล้วจะได้ไปขายที่ตลาดก็แล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นฉันรีบไปก่อนนะจ๊ะพี่
จ้า
จ้ะแล้วไปเจอกันที่ตลาดนะ
ได้จ้ะดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ
ไปช่วยเขาเตรียมร้านเนี่ยนะรู้หรือเปล่า
ไปเราต้องไปเก็บผักแล้ว เดี๋ยวไปไม่ทันคนอื่น
ใช่เดี๋ยวสาย
นั่นน่ะสิไม่ได้ผักขายกันวันนี้
ฝากเสียงสำเนียงอ่อนหวาน กราบกรานแฟนๆไว้ ก่อน น้ำเพชรส่งเสียงอ่อนวอน อย่าลืมเสียงอ่อนกันก่อนนะแฟน ขอบคุณเจ้าภาพใจดี ไมตรี ฉันมีเนืองแน่น ไกล ไกลหาไป ต่างแดนไกลไกลหาไปต่างแดนอย่าลืมนะแฟนสอนรามน้ำเพชร
รีบไปเถอะจ้า
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของราง